สบายดีทุกคน เกอเป็ดทุกคนเอ้ย อันนี้เกอเป็ดเด้อทุกคนเด้อเกอเป็ด แม่องก็เกอเป็ดทุกคน ไก่กะค้างไว้อยู่ข้อยังบ่ทันได้ปล่อยออกมา เกอเป็ดเกลือไก่ เป็ดก็อยู่หนากะสิประมาณนี้เนาะ อยู่เหินก็มีเป็ดแต่ไก่ไก่นะอยู่ข้อหันอยู่ลกยังบ่ทันได้เกิด ข้อไก่ยังยังอาดไว้อยู่เกิดเป็ดอิ่มแล้วยังเกิดไก่ เห็นบ่ ประมาณนี้แหละทุกคนเออ
เป็นได้ยังเป็นได้ สอนน้ำมันได้
ฮะ
ว้าว่าแล้วมันเป็น
เมื่อนี้กะเกืออันนั้นเนาะเกือเป็ดไก่ยังบ่ทันได้เกิดเด้อ เอฟ ซี เด้ออันนี้กำลังเกือเป็ด ใหญ่แล้วเป็ดนั่นก็ประมาณได้สี่ห้าเดือนแหละทุกคนเอ้ย อันนี้เป็ด เกือเป็ดเกือไก่ทุกคน อันก็น้องไก่อ้อหมานั่นนะข้างข้างแม่เนาะอย่าไม่ออกไปกินเขาสีบ้านสีบ้านเขาอีก เห็นปะ ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย บ้านนอกบ้านนาก็สิประมาณนี้ คือเป็ดอันนี้นะทุกคนเอ้ยไก่นะยังอยู่ข้ออยู่ อันนี้ก็ไก่น้อยหังกระป๋งทุกคนลูกเจี๊ยบทุกคน เห็นปะเกิดเป็ดเกิดไก่ให้เด็กอันเกิดกะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ค้างไว้ประมาณทิศหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้มันแข็งแห้งก่อนทุกคน แม่องค์ค้างไว้ให้มันแข็งแห้งแล้วแม่องค์ก็สิปล่อย ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบทุกคนเห็นปะ เป็นตะแพงบ่อยู่กับแม่มันทุกคนเออ เห็นปะ ประมาณนี้แหละทุกคน เป็นตะแพงคือยังกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตื่นเช้ามาแล้วกะ หลังจากหุงข้าว ทำกินแล้วเนาะเฮ็ดกินแล้วเรียบร้อยแล้วกะ เกือเป็ดเกือไก่ทุกคนเอ้ยไก่ใหญ่นะข้างไว้ยี่พ่อยังบ่ทันได้เกือไก่ใหญ่ มันก็เกิดแต่น้องเป็ดกับน้องเจี๊ยบทุกคน ค้างไว้อยู่ในข้ออันนั้นก็อย่ามันออกไปกินเขาว่าสิบ้านเขาอีกมื้อนี้ เห็นบ่ ที่เฮาไปสนอยู่กับแม่มัน <laughs> เอ้ยเนาะลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบทุกคนเอ้ย เห็นบ่สิประมาณนี้เลยเนาะ ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ อยู่กับแม่นะเห็นปะ ตะแผงเนาะน่ารักจังเลย ลูกเจี๊ยบน้อยสนเขาแม่มาเลยดิ มันที่สนเขาแม่มาเลยทุกคน เห็นปะ เห็นปะ กินอิ่มแล้วแล้วก็พาลูกนอนสิตูมลูกนอนแหละอันนี้กินอิ่มแล้วก็ ลูกเจี๊ยบนะทุกคนเห็นบ่เป็นตะแพงอันนี้แม่หนึ่งแล้วอันนี้นะ ได้ลายโตอลี เอฟ ซี เอ้ย แม่หนึ่งไปตั้งสาวโต ตะแพงเนาะทุกคนเนาะ น่ารักน่ารักจังเลย เห็นบ่ มาฮอนนี้ก็ขอมขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปก็ขอบพระคุณอย่าง มากมายเนาะผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กด love ให้แม่เด้อกดติดตามให้แม่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เอาน้องเจี๊ยบกับน้อง เป็ดมาฝากมานี่ก็ทุกคนเอ้ย ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาแม่องเนาะ บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ